คุณกำลังประสบปัญหาการดำนาอยู่หรือไม่ ดำไปไม่ได้ใจ คนทิ้งไปก็ใจดำ ต้องก้มๆเงยๆอยู่อย่างนี้ หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน ปัญหาตามมาก็ปวดเอวปวดหลังบันเดาพัง อ้าวซวยเลย หลายคนก็ตัดสินใจเปลี่ยนวิธีการมาเป็นนาหว่านก็แล้วกัน หญ้าก็ขึ้นรุงรัง ตกลงกูปลูกข้าวหรือปลูกหญ้ากันวะเนี่ย แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปอ้าเมื่อคุณมาพับกบพบกับ รถดำนานั่งขับ ซึ่งตัวช่วยนี้จะมาคอยแก้ปัญหาให้คุณดำนาอย่างเย็นสบายด้วยแอร์ธรรมชาติ ด้วยการนั่งขับโดยไม่ต้องก้มๆเงยๆ จบปัญหาการปวดหลัง ถ้าเป็นมือหนึ่งก็อาจจะแพงไป ตัวนี้เป็นมือสองถามว่าแพงไหมก็อาจจะแพงอยู่ แต่คงไม่สู้มือหนึ่ง แต่เดี๋ยวก่อนถ้าคุณสั่งซื้อตอนนี้รับไปเลยถาดเพาะกล้าฟรีๆอีก สี่ร้อย ถาดเอาไปถมบ้านก็ยังได้เลย สนใจคอมเมนต์มาได้เลยกับเซลปอนคูโบต้าบ้านดู